สวัสดีครับ พี่ๆชาวห้องเสียงทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมต้าโอไซเลอร์นะครับจาก HiFi House by Msound นะครับวันนี้เราก็มีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยมร้านนะครับที่ห้างฟอร์จูนครับอยู่ที่ชั้นสามนะครับโซนเครื่องเสียงและ Entertainment นะครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาที่ร้านนะครับ SoundBox หรือว่า Direct Sound นะครับเป็นชื่อใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูนะครับว่าด้านในเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ ๆ ที่มาอัปเดตบ้างนะครับไปเดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม โอเคครับก็มาเจอกันกับพี่ธงนะครับนี่พี่ธงครับขึ้นมา
ครับ ครับ
วันนี้ก็อยู่กับพี่ธงนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยววันนี้อยากจะให้พี่ธงเนี่ยแนะนำสินค้าภายในร้าน
ครับผม
ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวก็เราเริ่มกันจากโซนด้านหน้าก่อนก็ได้นะครับผม
ฮะ อ่าโซนนั้นนะก็โซนนั้นหน้าอย่างถ้าเป็นชุดที่ต่อไว้
อ่า
ตอนนี้ก็จะเป็นอ่า
ครับ
อ่า turntable ก็จะเป็น Nottingham
อ่า
รุ่นอ่า Diad ครับ
ครับผม
ซึ่งก็เป็น turn ในซีรีส์ใหญ่ละ ในซีรีส์เหมือนกับเป็นซีรีส์
อ่า
top ของเขาแล้วก็จะมี Diad มี
ครับผม
Anna
อ่า
มี Deco ซึ่งจะเป็น สาม ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ top ของเขาครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็ อ่าพอเป็น
ในส่วนของ
phono
อ่า
อ่า phono ก็จะเป็น phono หลอดของ Net Audio ครับ
อ่าครับ
อ่า phono หลอดของ Net Audio ตัวนี้อ่ารุ่น Welcome ไอ เอ็น ซึ่งเป็น phono หลอด
ครับ อ่า
ตัวท็อปของของ Net Audio ซึ่งจะเป็นตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด
ด้านที่เห็นด้านหน้านี้
อ่าครับ ครับ
ดูแปลกตามากอะไรครับผม
ครับผมตัวนี้ก็คือสายไฟหลอดครับ
ครับ
สายไฟหลอดของ Net Audio รุ่นอ่า Vacuum Cord New Vacuum Cord New ซึ่งจะเป็นอ่าสายไฟที่ผ่านผ่านการกรองสัญญาณรบกวนด้วยหลอด
อ่า อ๋อ
อ่า
ด้วยหลอดพวกนี้ใช่ไหมครับด้วยหลอดที่เห็นอยู่
ใช่ใช่ครับแต่ว่ายังยังไม่ถึงขั้นเป็น อ่า line conditioner หรือ stabilizer นะครับก็คือเหมือนกับเป็นฟิลเตอร์กรอง noise กรองอะไรทางขยะทางไฟฟ้าออกแต่ว่ายังไม่ถึงเป็นแบบเครื่องกรองไฟหรือเครื่องคุมไฟฮะ
อ่าครับ ครับ ครับผม อ่า แล้วมาถึงแอม
แอมก็
ตัวนี้
ตัว Integrate Amp ตัว ซิงเกิล
ครับ
รุ่น Single เอช พี เอส ครับก็
ครับ
จะเป็นอ่า Integrate Amp รุ่นเดียวของ Net Audio ซึ่งจะใช้หลอด จี เอ็ม เจ็ดสิบ ซึ่งก็เป็นหลอดที่
อ่า
กำลังขยายเยอะ
ครับ
ฮะ
แล้ว
ก็ได้ถึง ห้าสิบ วัตต์ต่อข้าง
ลำโพงของเรา
ลำโพงก็ Harbeth ครับ
ฮาเบนนะครับ
ตัว อ่าตัวนี้จะเป็น Super เอช แอล ห้า อา
เป็นรุ่นสี่สิบ่ปีหรือเปล่าครับ
อ่าตัวเป็น เอ็กซ์ ดี แล้วครับ
อ๋อ เอ็กซ์ ดีครับเป็นรุ่นใหม่แล้ว
เป็นเอ็กซ์ดีก็คือเป็นเป็นรุ่นใหม่เป็นซีรีส์ใหม่ที่ที่ปรับปรุงมาจากอ่าซีรีส์ครบรอบ
ครับผม
สี่สิบ ปีอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม แล้วมีทางในส่วนไหนอีกครับ
อ่าก็จะมีพวกอ่าคุติก
product ที่โชว์โชว์อยู่ อ๋ออะคูติกนะครับ
อ่าคุติกก็คือ acoustic system นะอย่างที่เห็นเห็นเนี่ยอ่าที่เห็นเห็นอ่าใช่ครับอันนั้นก็ถ้วยแพลทินัมอันนี้ก็เป็นอ่า
ที่เห็นข้างข้างบนนี้ใช่ไหมครับอ่าที่วางวาง ครับ
Sugar Cube มี diffuse อ่า
ครับ
diffuser ติดอยู่เลยมีตัวรองเครื่องที่เป็น
อ่า
interface
ครับผม
อ่าครับผม
เดี๋ยวพาโชว์เลยครับ
แล้วก็อ่า
present ได้เลยรอบ
อ่า ครับผมแล้วก็อีก turntable อีกแบรนด์หนึ่งก็คือจะเป็นของอ่า
ๆอ่า
Bergmann
Bergmann นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นรุ่นไหนครับ เป็น
ตัวนี้เป็น Sleipner จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยครับ
ตัวท็อปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น
อ๋อเพราะว่าปกติผมเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ครับตัว Guarder
เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้เป็น turntable ลม
ใช่ครับเป็นเป็นอ่าเรียกว่าเป็น
ใช่ไหมครับ
Air Bearing เป็นใช้ระบบลมในการยกยกอ่า
อ๋อ
platter ให้ลอย ลอยเป็นระดับไมครอนเลยครับก็คือลอยลอ่ยเหนือจากตัวตัวแท่นนิดนึง
ครับผม อา คือแบบ ระยะห่างนี่คือนิดเดียวเลยจาก
ใช่ครับ แต่ว่าสลายแรงสั่นสะเทือนได้ได้เด็ดขาด
จากแท่น ครับก็คือใช้แบบเหมือนใช้ลมในการสลาย
อ่า ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนี่เห็นขาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วย
ใช่ครับ ก็
อืม
ตัวตัว arm นี้จะเป็นอ่าคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็จะเป็นอ่า arm ลม
ครับผม
เป็น arm linear arm linear ก็จะทำงานได้เที่ยงตรง
อ่า
เพราะว่าการการการอ่านแผ่นตั้งแต่
ครับ
track แรกยัน track track สุดท้ายเนี่ย
ครับ
เขาจะมีองศาเดียวตลอดเลยอ่าครับผมก็จะ
อ่า
arm linear จะถือว่าเที่ยงตรงมาก
ครับผม
ครับผม แล้วก็จะมี
นี่ ชั้นด้านหลัง
อ่าโชว์สาย Tellurium Q ในรุ่นต่างๆใช่ครับใช่
ครับสินค้าขายดีนะพูดถึง
ก็ตัว hot ก็จะมีพวกอ่า Black ทู Silver ทูเนี่ยกำลังขายดีมาก
อ่า
แล้วก็ซีรีส์ใหญ่ๆก็จะเป็นอ่า
ครับผม
Silver Demon ก็กำลังกำลังมาแรงอยู่ครับตอนนี้
ครับผม นี่เดี๋ยวมาดูหน้าร้านนิดนึงครับพี่ธง
ครับ
เดี๋ยวกล้องนี่ตามมาดูเลยครับ
<laughs>
นี่ครับก็จะเป็น Nat Audio ใช่ไหมครับตัว นี้
Nat Audio ครับตัวนี้เป็น
พวกนี้ก็จะเป็นรุ่นรุ่นรองท็อปใช่ไหมครับ
ตัวรองท็อปครับ ตัวนี้ Magma M ครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นรุ่น Magma M ก็จะเป็นตัวรองท็อป ก็ได้กำลังขับร้อยกว่าวัตต์เลยครับร้อยสามสิบวัตต์เลยต่อข้าง
ครับ ครับ
เป็น monoblock ครับ
อ่า
ก็ถ้าตัวท็อปสุดมันร้อยเจ็ดสิบวัตต์
ครับผม
อ่า
ไปเรามีโซนไหนอีก
อ่า
เดี๋ยวเรา
ก็อาเป็นวางโชว์ด้านข้างก็จะเป็นอ่า
เราไปชมร่อบ
Sugden ก็มี
ๆด้านล่างนะครับ
อ่า Sugden ก็จะมีอ่าเป็น
อ่า
Sugden ไม่ว่าจะเป็นอ่า
อันนี้ก็คือครบทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
มีทั้ง amp ทั้ง phono
ทั้ง phono ทั้ง
เลย
preamp ทั้งอ่าตัว เอ ยี่สิบเอ็ด เอส อีทั้งตัวอ่า
ครับ
เอ เอ็น วี ห้าสิบ ที่เป็นรุ่นครบรอบอ่าห้าสิบ
ครับผม
ปีของเขาครับผม
แล้วฝั่งนี้ก็ Nottingham เหมือนกันใช่ไหมครับ
Nottingham เหมือนกันตัวนั้นเป็น Space สองเก้าสี่จะเป็น
อ่า
จะเป็นในซีรีส์กลางอยู่ใน range ซีรีส์กลางแหละใช่ใช่ครับ
ซีรีส์ตัวกลางรุ่นกลางนะครับ แล้วถัดมาก็
ถัดมาก็จะเป็น Harbeth Compact เจ็ด
Harbeth อ่า
อ่า Compact เจ็ด เป็นซีรีส์ เอ็กซ์ ดี เหมือนกันลาย Tamo S ซึ่งลาย Tamo S เนี่ยในล็อตต่อไปจะไม่มีละ
ครับ
ทาง Harbeth แจ้งมาว่า
คือรุ่นสุดท้ายแล้ว
ใช่ล็อตล็อตสุดท้ายละต่อไปจะมีเป็นลายอื่น แต่ว่าลายลาย
นี่ก็คือเข้าเข้าหิ้ง rare item
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถ้าจะจัดก็ยังมีสต็อกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ยังมีสต็อกสต็อกล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาคือมีลายนี้แต่ว่าสต็อกออเดอร์ออเดอร์หลังจากนี้จะเขาจะไม่สามารถผลิตให้เราได้แล้วครับ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวก็พี่ๆใครที่เป็นสาวก Harbeth นะครับ
ฮะ
นักสะสมก็รุ่นนี้สีนี้สีนี้นะครับ
ฮะ
ไม่ใช่รุ่นนี้สีนี้
สีนี้ใช่ครับ สีนี้
ก็ซีรีส์สุดท้ายแล้วก็ถัดมาก็เป็น
ใช่ครับ
Nat
เป็น Nat เลยครับ ในนี้ก็จะจะโชว์ Nat เป็นอ่า preamp ตัวท็อปสุดเลยครับอ่า
ครับ
preamp ตัวเนี้ยครบเลย
อ่า
preamp ก็มีสามรุ่นก็คือตัวท็อปตัวรองตัวท็อปก็คือทาอ่าไม่ได้ตัว
ครับ อ่า
Strat แล้วก็มาเป็นอ่า magnetic แล้วก็ตัวเล็กสุดก็คือ
ครับผม
Symmetric ครับ Symmetric ก็จะเป็นตัวเล็กสุดก็คือสามรุ่นเนี่ยเขาครบเลย
ครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยสินค้าหลักๆของของที่ร้านก็จะเป็น Nat Audio แล้วก็เครื่อง turn ของ
อ่า Nottingham ใช่ครับ
Nottingham แล้วก็ turn ลม
Bergman อ่าใช่ครับใช่ครับ
Bergman นะครับหลักๆแล้วก็มีเสริมมาก็จะเป็นเป็นทาง Sugden
อ่า Sugden ฮะ
นี่เดี๋ยววนวนวนมา
วนก็มีเจอ
มี
แอล เอฟ ดีอ่า
มี L มี amp สายติดนะครับ แอล เอฟดี
ครับใช่ครับ
แอมที่ขึ้นชื่อว่าติดนะครับติดทุกอย่างแล้วก็เสียงดีโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูโซนหลังบ้างร้านนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่า อ่า แล้วก็
เห็นอย่างนี้นะครับกว้างมากนะครับมีให้ดูเยอะมีของเล่นเยอะ
<laughs> ก่อนอันนี้ก็มีตัวตัวรุ่นเอรุ่นเริ่มต้นของอ่า Nottingham
อ่านี่คือรุ่นรุ่นเริ่มต้น
ตัวนี้ก็คือ อ่าตัว Harrison ก็คือตัวรุ่นรุ่นเริ่มต้นที่ราคาไม่เกินแสน
ครับ ครับผม
อ่าตัวนี้หกหมื่นเก้า
อ่าแล้วก็หัวเข็ม
อ่าครับผม อ่าหัวเข็มหัวเข็มของเราก็จะเน้นไปทางลอนดอน
อ่าหัวหัวลอนดอนนะครับ
อ่า อ่าหัวเข็มลอนดอนซึ่งเป็นหัวแบบ เอ็ม ไอ หัวไร้ก้านด้วย
ครับผม อ่า
อ่าใช้งานแบบบึกบึนมากครับคงทนมากครับทนทานมาก
ครับผม ไปเดี๋ยวเราตามไปดูด้านหลังนะครับยังมีอีกเยอะนะครับสำหรับร้านนี้
ครับ ครับ
นี่
ส่วนห้องข้างในก็อ่า
มามาที่พี่เบิ้มก่อน
ตัวนี้ก็
ใหญ่ดูนี่เทียบผมตัวใหญ่แล้วนะครับแล้วดูลำโพงนี่ครับคือมาคือมาจริงๆนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือมอนิเตอร์ สี่สิบจุดสาม
ครับ
เอ็กซ์ ดีเป็นที่เป็นซีรีส์ซีรีส์ท็อปตัวปัจจุบันฮะ
ครับผม อ่า ครับผม
ก็ตัวนี้ลายลายสีวนัท
ก็ สีวอลนัทนะครับสวยนะครับ
อ่าใช่ครับสวยครับ
ด้านนี้ก็เป็น
ตัวตัวเล็กสุดน้องเล็กสุดอ่าน้องเล็กสุดก็คือ
น้องเล็กสุดของ นี่ครับอันนี้คือ
อ่า
พี่ใหญ่สุดนี่คือน้องเล็กสุดนะครับดูขนาดนะครับ
<laughs> ใช่ครับ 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 ลายเดียวกันด้วยอ่าลายวนัทเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น
ลายเดียวกัน ครับผม
พี สาม อี เอส อาร์ เป็นตัวเอ็กซ์
ครับ
ดี เหมือนกันเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุด
ครับผม
ซึ่ง เอ็กซ์ ดี จะเป็นซีรีส์ที่ปรับปรุงมาจากตัวครบรอบ สี่สิบปี
อ่า
ซึ่งจะจูนเพิ่มเติมให้ให้ detail ด้านปลายแหลมที่เปิดขึ้น
ครับผม
รองรับกับอ่า
เพลงสมัยใหม่ด้วย
อ่าเพลงสมัยใหม่พวกไฟล์ดิจิตอลด้วยก็คือจาก stream เปิดจากสตรีมเมอร์จากอะไรเนี่ยก็ได้
อ๋อครับ มาต่อด้านในเลยครับผม ก็ด้านในนี้ก็นี่เห็นวางกัน
ครับ
เรียงอันนั้นอันนั้นเทิร์นลม
อ่า turn ใช่ครับของ
ที่เราพูดทีแรก
Bergman เหมือนกันตัวนี้เป็นรุ่น Grounder ซึ่งเป็นเป็นตัวซีรีส์ซีรีส์ใหม่อ่าซีรีส์ใหม่พร้อมกับ
ครับ ครับผม
arm Odin ก็จะเป็น
อ่า
arm ลมเหมือนกันครับ
แล้วก็
ก็
ลำโพงฮาเบต
ลำโพง Harbeth ตัวนี้มอนิเตอร์ สามสิบจุดสอง
ครับผม
เอ็กซ์ ดี ที่เป็นลาย
อันนี้สีอะไรครับ
Tamo Ad
ทาโมแอด
ก็อันนี้ก็เป็นล็อตสุดท้ายเหมือนกันถ้าหมดแล้วก็ไม่มีเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วสุดท้ายอีกแล้วนะครับ โอ้โหร้านนี้คือขายของแรนะครับอันนี้มาดูที่ตัว
<laughs> อ่า
pre phono ใช่ไหมครับตัวนี้
อ่า phono phono ตัวนี้จะเป็น Signature
ครับ
Signature Phono ก็จะเป็นอ่าเป็นรุ่นเล็กรุ่นรองจากจากตัวตะกี้ฮะแล้วก็
อ่า แล้ว ไอ้นี่อันนี้คือ รุ่นรุ่นนี้ได้ยินว่าเป็นรุ่นขายดีเจ้าตัวแอม Nat Transmitter นะครับ
ใช่ครับ Transmitter ใช่ครับ เอ็น เอ Transmitter จะเป็นตัวขายดีเป็น Power Amp Monoblock ซึ่งใช้หลอด คิว บี ห้าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
อ่าครับ
ซึ่งจะเป็นหลอดที่เบอร์ที่ดูสวยรุ่นขายดีสุดของของ Nat Audio เลยก็ว่าได้ครับผม
ครับผม
แต่ว่าในห้องเนี้ย ก่อนหน้านี้เราจะเซตไว้กับ สี่สิบจุดสาม
อ่า
ซึ่ง สี่สิบจุดสาม ก่อนหน้านี้เราจะต่อกับ Net Audio แต่พอดีทางคุณ M Sound เขา
อ่ามี product ของ M-Sound มาด้วยอ่ะ
เขาส่ง อ่าก็ส่งไอ้ Moon River มาให้เรา
Moon River นะครับ
อ่า
นี่ <laughs> ของเรา
ฮะ ก็เราก็เลยอ่าเปลี่ยนจากไอ้ สี่สิบจุดสาม แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น สามสิบจุดสอง เพื่อที่จะลองกับ Moon River
อ่า
อ่าเพื่อที่จะ burn in ด้วยเพราะว่า คุณ M Sound เขาเขาเขาส่งมาให้เมื่อไม่กี่วันมานี้เองแล้วก็อยากจะ burn in อยากจะลองฟังเออให้ให้เขาแบบ
อ๋อ
ใช้ระยะเวลาอัน run-in ให้มันเออให้มันแสดง
ให้มันลงตัวให้มันคงที่นะครับก็เหมือน
ใช่ให้มัน ใช่ครับ
product hi-fi ทุกอย่างก็หลักๆคือต้องเอามา
อ่า
burn
ใช่ครับเอามา
ภาษาก็คือเอามา
burn แล้วก็
burn เอามา run-in นะครับให้มันได้ได้ชั่วโมงบางทีต้อง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบสามสิบชั่วโมงต่อเนื่องฟังแบบฟัง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
หรือว่าเป็นร้อยชั่วโมงบางบางบาง product นะครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นร้อยขึ้น
ใช่ไหมครับส่วนใหญ่เป็นร้อยเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับส่วนส่วนมากส่วนมากเป็นร้อยกันเลยครับ
อ่าส่วนมากเป็นร้อยก็คือตีง่ายว่าฟังเพลงสี่วันติด
อ่าใช่ใช่
คือถ้าถ้าจะเปิดไว้ทั้งวันนะครับก็คือ
ใช่ครับ
สี่วันติดติดกันแล้วนี่
ใช่ครับ
มาดูด้านหลังบ้างนะครับก็ร้านนี้คืออีกอย่างหนึ่งครับตกแต่งได้สวยงามมาก
เนาะ ครับ
อันนี้ไม่ใช่งูนะครับ อันนี้คือสายไฟนะครับผม
สายไฟรุ่นไอตัว
ของ เน็ตใช่ไหมครับอ่าของ
อ่าของ Net Audio ใช่ครับ
Net Audio เอง
ฮะ
ซึ่งซึ่ง เพราะเพราะว่าเขาอยากทำทุกอย่างมัน matching ใช่ไหมครับของแบรนด์ Net ก็คือเขาเลยผลิตพยายามผลิตแบรนด์ของเขาออกมาเอง
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ใช่อันนี้จะเหมาะกับพวก power amp อย่างตัวใหญ่ๆ อย่าง transmitter นั่นแหละ
ครับผม
ก็จะแตกต่างจากไฟสายไฟหลอดตรงที่ว่าสายไฟหลอดเนี่ยจะเหมาะ ไปทางซอสหรือว่าพวก
อ่า
อ่าอุปกรณ์ที่ว่ากินไฟไม่สูงอ่า
อ่าอาทิเช่นแบบพวก integrated amp
Integrated amp Integrated amp
หรือว่าเครื่อง เล่นแผ่น
ใช่เครื่องเล่นแผ่น
อ่า
อ่า phono preamp อย่างเงี้ยโอเค
ซึ่งอ่าซึ่งไม่ใช่พวกแอมหลอด
ใช่ครับถ้าเป็น
เพราะว่ามันกินกระแสสูง
power amp ใช่ถ้าแต่ถ้าเป็น monoblock นี่ต้องใช้ตัวนี้อ่าใช่ครับ
อ่าประมาณนี้ครับเพราะว่าไฟมันก็จะเข้าตรงกว่า
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคครับสำหรับ product ก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องการตกแต่งนะครับไม่ต้องห่วงครับร้านนี้คือแน่นอนอยู่แล้วเรื่องความสวยงามความเป็นศิลปะนะครับเพราะว่าทางคุณโจ้เขาก็เป็นสาย
ครับ ครับ
art art นะครับสายศิลปะซึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ชอบในการตกแต่งร้านนะครับก็สำหรับก่อนจะจากกันไปพี่ธงอยากจะฝากอะไรไหมครับ สำหรับร้าน วันนี้
อ่าก็ ถ้าชอบในเสียง Analog Sound อ่าก็แนะนำให้มาทดลองฟังที่เราได้เพราะว่าจริงๆอ่ะเราจะเน้นไปทาง
ครับ ครับผม
Turntable
อ่า
อ่าทาง Turntable ทางแอมหลอดหรือแอม
ครับ
Class A
ครับผม
ครับผมซึ่ง มันก็จะเป็นแบบเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของการเล่นเครื่องเสียงเพราะว่า
ครับผม อ่า
เครื่องเสียงมันก็จะมีหลากหลายรสนิยมแต่ว่าอนาล็อกเนี่ยก็เป็นเสียงที่เราชื่นชอบอยากนำเสนอแล้วก็แล้วก็มีพร้อมทั้ง
ครับ
turntable ทั้งสองแบบก็คือทั้งแบบอ่า suspension ที่เป็นระบบลมกับเป็น
ครับผม
non suspension อย่างอ่า Nottingham อย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ก็จะให้อารมณ์คนละอย่างกันด้วยนะครับ
ครับผม
อย่างอ่า suspension ก็จะเป็นอ่าออกแนวสะอาดสะอาด
ครับ
เคลียร์เคลียร์แต่ว่าถ้าแนวอ่า non suspension อย่าง Nottingham ก็จะเป็นแนวอิ่มอิ่ม ออกไปอารมณ์เป็นวินเทจอ่าครับผม
ครับก็ต้องมาลองฟัง เอาง่ายๆเอามาลองฟังเดี๋ยวให้พี่ธงนะครับบอกที่อยู่ที่ตั้ง
ใช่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  อ่าครับผมของเราก็จะอยู่ชั้นสามอะครับของอาคารฟอร์จูนทาวน์ห้องสามศูนย์สี่หนึ่งถึงสี่สองครับ
ครับ ครับ ก็ออกจากลิฟต์มา ถ้ามาจากลานจอดรถก็เดินมานิดเดียว
อ่า ใช่ครับใช่ใช่
ถึงเลยร้านที่สวยนะครับ ร้านสวยๆอ่ะ
ครับ ครับ
แต่มองเห็นสังเกตง่ายเลย ครับผมก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ขอฝากงานเครื่องเสียงนะครับ Audio Night นะครับ ในปลายเดือนที่ถึงนี้วันที่สามสิบ
อ่าครับผม
หนึ่ง สอง นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกับทางบูธ HiFi House นะครับ ทางงานเราก็บอกเลยว่ามีทีเด็ดเยอะนะครับ ก็จะรวมครับลำโพง บี บี ซี ไว้ในงานนะครับ ให้มากที่สุดให้พี่ๆได้มาเลือก
โอ้พลาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้เลยอ่าครับ
<laughs> ให้มาเลือกชมเลือกฟังนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะเอาแอมนะครับแอมหลอดแนท
อ่าครับ
แมกมานิวนะครับ ไปโชว์ที่งานแล้วก็ลำโพงฮาเบตตัวใหญ่
ครับ อ่าครับผม
ไปโชว์นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันที่งานครับที่ Impact นะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่ธงนะครับ
อ่าครับผม
ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ